สวัสดี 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 และสวัสดีอีกครั้งค่ะ มาพบกับแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วนะ จะมาอ่านดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ ถึง 20 มีนาคมนะ ถ้าใครเกิดช่วงนั้นก็คือเป็นคนที่เกิดราศีมีนนะคะ วันนี้เราจะไปเร็วกันนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ ที่ ดวงโดยทั่วไปก่อนจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีนนะ ในเรื่องของความรักประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะคะ บางคนทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันนะคะ ตัดสินไม่ได้นะคะ ว่าใครผิดใครถูกนะ ต่างคนต่างอยากเอาชนะนะคะ ทะเลาะกันนะ อาจจะเป็นเรื่องของระแวงหึงหวงนะคะ เนี่ย บางคนทะเลาะกันนะ ทะเลาะกัน ตัดสินไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะคะ ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกเนี่ยต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์คิดว่าตัวเองถูกนะคะ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูด สิ่งที่ตัวเองใช้เหตุผลเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ ระวังอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะ สาเหตุหลักๆ อาจจะมาจากเรื่องของการหึงหวงนะ เรื่องของการไม่ไว้ใจหึงหวงว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเราคิดมากเกินไปด้วยก็ได้นะ ชาวราศีมีนนะ ถ้าคิดมากเกินไปเนี่ยหาความจริงให้เจอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปโทษว่าเขาต้องมีใครแน่ๆนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเขาไม่มีใครนะ แต่เราอะระแวงไปเองเพราะเราคิดมาก หรือเราเห็นว่าเขาสวยขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ มีราศีมากขึ้นนะ แล้วเราก็ระแวงว่าเขามีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือเขาอาจจะทำงานหาเงินทำอย่างอื่นแล้วใส่ใจเราน้อยลงกลายเป็นระแวงนะคะ แล้วมันกลายเป็นความคิดมากนะ พยายามคิดมากให้น้อยลงนะ ชาวราศีมีนแล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะจ๊ะ อันนั้นเป็นแค่พลังงานนะคะ ทั่วไปนะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนที่ยังโสดนะสำหรับราศีมีนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ คนโสดเฝ้ารอความรักนะเนี่ย เฝ้ารอความรักนะคะ อยากมีความรัก อยากมีรักแท้ดีๆ อยากให้มีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วนะคะ แต่เวลาที่มีคนเข้ามาเราก็เลือกนะ เหมือนเรายังไม่ถูกใจ แต่ว่าราศีมีนตรงนี้ยังไม่ได้เลือกอะไรแบบ ยังไม่ได้เลือกอะไรที่แบบ หนักขนาดนั้นนะคะ ยังมีเปิดใจรับคนอื่นเข้ามาบ้างนะ ตรงนี้เห็นคนโสดนะนั่งรอความรัก อยากให้มีคนเอาความรักเข้ามาให้นะ นั่งรอความรัก อยากให้มีคนเอาความรักเข้ามาให้นะคะ แล้วก็มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามา แต่บางทีเรารู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วเขาอาจจะยังไม่ใช่ไม่ถูกใจเรานะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเลือกนะ แต่ว่ามันดีตรงที่ชาวราศีมีนนะไม่ได้ตัดสินไปเลยชัดเจนว่าเขาดีหรือไม่ดี ยังพยายามเปิดใจให้กับเขาอยู่นะคะ ยังพยายามคิดอยู่ว่าเขาใช่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราพยายามเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะ ค่อยๆเลือกไป ค่อยๆดูไป ไม่ต้องรีบนะคะ ตามดวงตรงนี้เนี่ย ถ้าค่อยๆดู ค่อยๆคุย ค่อยๆเปิดใจเนี่ย จะเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะ สุดท้ายจะได้สละโสดนะจ๊ะ คนโสดมีเกณฑ์สละโสดนะ คะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เลือกคนที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของคนมีคู่นะ คนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ จะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะ คนมีคู่ ตรงนี้มันก็ขึ้นว่าดีแหละ ได้ Lover มา มันน่าจะรักกันดีนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูก่อน เพราะว่า Lover มันเป็นเรื่องของการที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงได้ แล้ว Lover มาคู่กับ7ถ้วย คนมีคู่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะรู้สึกว่าอยากคุยกับเขา เพราะว่ารู้สึกว่า มีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเขาแบบ ตรงสเปคตรงใจนะคะ เลยรู้สึกอยากเปิดใจคุยกับเขาเนี่ย มันชัดเจนมากเลยคนมีคู่ มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ชาวราศีมีนมีคนเข้ามาแน่นอน ช่วงนี้เรารู้สึกเหมือนใครเข้ามาเนี่ย มันถูกชะตาเราไปหมดเลย ถูกชะตาเราไปหมดเลย ยิ่งคุยยิ่งถูกชะตานะ ยิ่งคุยยิ่งถูกชะตา ระวังนะ ตัวเองห้ามใจตัวเองไม่ได้นะ เป็นการคุยคุยคุยซ้อนไปยังไม่คบนะ แค่คุยคุยซ้อนไปนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือแค่เรารู้สึกว่าเหมือนเราแค่คุยเฉยๆ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนนะราศีมีน ถ้าจะคุยคุยได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามามันถูกใจเรา ถูกชะตาเป็นอย่างที่เราคาดหวังว่าคนรัก จะต้องเป็นนะคะ แต่อยากให้ระวังนิดนึง ระวังใจตัวเองนะ ถ้ามันเผลอไป ชอบเขามากๆขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายแล้วเราจะต้องเป็นฝ่ายที่นั่งกลุ้มใจคิดมากนะ แฟนก็จะทำยังไง คนที่เข้ามาใหม่ก็จะทำยังไง แฟนจะจับได้ไหมหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่แล้วนะราศีมีนมีคนเข้ามาคุยได้ แต่แม่หมอแนะนำว่าคุยแล้วเก็บเป็นเพื่อนดีกว่า อย่าคุยเพื่อสานสัมพันธ์ต่อในอนาคตนะคะ เพราะมันจะนำมาซึ่งความคิดมากของตัวเอง ต้องมานั่งแก้ไขปัญหานะ โอเค ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ฟังกันจนมาถึงราศีสุดท้ายเลยนะคะ ใครต้องการติดต่อแม่หมอติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มาฟังกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเดือนหน้านะทุกราศีเลยนะคะ ราศีมีนเดี๋ยวเจอกันวิดีโอถัดไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ